The muscular marshal confidently moves through its watery world.
MANEATER เปิดให้บริการ ในสโตร์ไทย แล้ว MANEATER คือเกมแอคชั่น RPG แบบ Open World สำหรับผู้เล่นคนเดียว ที่ให้ผู้เล่นสวมบทบาท เป็นฉลามเริ่มต้นจากฉลามตัวเล็ก ที่ต้องดิ้นรน เอาชีวิตรอดในโลกใต้น้ำอันโหดร้าย ด้วยการกินสำรวจและต่อสู้กับทั้งสัตว์ป่าและมนุษย์ก่อนจะค่อยๆเติบโตวิวัฒนาการและพัฒนาความสามารถไปไกลเกินกว่าที่ธรรมชาติจำกัดไว้จนกลายเป็นผู้ล่าระดับสูงสุดแห่งท้องทะเล โดยมีเนื้อเรื่องหลักเกี่ยว
Predator approaches prey with cold, staring eyes.
กับการแก้แค้นชาวประมงผู้โหดร้าย เล่าเรื่องผ่านสไตล์รายการเรียลลิตี้ทีวีพร้อมผู้บรรยายเสียงคริส พาเนลผู้เล่นสามารถสำรวจโลก Open World ขนาดใหญ่ที่แบ่งออกเป็น 7 ภูมิภาคที่หลากหลายเช่นแม่น้ำชายฝั่งชายหาดรีสอร์ท ท่าเรืออุตสาหกรรม และมหาสมุทรเปิดพร้อมระบบกลางวันและกลางคืนต่อสู้กับศัตรูที่หลากหลายตั้งแต่สัตว์นักล่าทะเลอื่นๆ ไปจนถึงมนุษย์ และหน่วยยามชายฝั่งรวมถึงการกินเพื่อสะสมทรัพยากรอัปเกรด และปรับแต่งสายวิวัฒนาการของฉลามให้เข้ากับสไตล์การเล่นจนกลายเป็นตำนานแห่งท้องทะเลอย่างแท้จริง